พัฒนาแล้ว ท่าเรือไปแล้วครับ ท่าเรือสัมภาษณ์จบแล้วครับตอนนี้รอโค้ชโจมา ให้สัมภาษณ์หลังเกมที่ เปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือไปหนึ่งต่อหนึ่งประตู โดยที่เราออกนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่สอง
ยังไม่ทันเข้าสนามเลย ยังไม่เข้าสนามเลยโคราชนำแล้ว
ใช่ใครเข้าสนามช้าก็จะไม่ทันเห็น ส่วนใครเข้าสนามเร็วก็ยังไม่ทันเห็นเพราะหาที่นั่งไม่เจอเหมือนกัน
หนึ่งแต้มนะครับวันนี้
แต่หลังจากนั้นก็ตามเกมครับ
เสียดายสามคะแนนแต่ก็ยังดีที่ได้หนึ่งคะแนน สักครู่นะครับฝากคำถามถึงโค้ชโจได้นะครับ โค้ชโจกำลังเดินทาง
ครับ
มาที่ห้องสัมภาษณ์นะครับ
ตอนนี้ มีแฟนบอลมารอแล้วสี่สิบสามท่าน สักพักครับโค้ชน่าจะยังคุยกับนักกีฬาอยู่ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมนี้ฝากคำถามเข้ามาในคอมเมนต์เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเป็นตัวแทนถามให้ โทรกลับไม่ได้ตอนแรก
ฝากคำถามไว้ได้นะครับโค้ชโจกำลังเดินทางมา
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
รอสัมภาษณ์ สอง
วันนี้ก็เสมอกับ การท่าเรือนะครับเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้สามคะแนนแต่ว่าอย่างน้อยก็ ยังมีแต้มกับ ทีมใหญ่นะครับ
น้องแมวน้องแมวฝากมาแจ้งว่าใครยังไม่กลับบ้านพบได้ที่ซุ้มสอง แต่ไม่รู้ว่ามาดามอยู่ด้วยไหม แต่น้องแมวอยู่ซุ้มสองไปดูกันได้
ที่ไหนนะ
ซุ้มสองสนามแปดสิบพรรษา เดี๋ยวสามสิบสี่คนแล้วอ่ะสงสัยกำลังขับรถกลับบ้านนัดนัดสามแต้ม พี่แพรสิริจูเกตบอกว่านัดสามแต้มแปลว่าอะไร นัดหน้าใช่ไหม นัดหน้าเราไปเยือน
ชลบุรีครับ
ชลบุรี ตามไปเชียร์กันได้นะครับ
ค่ารถสามร้อยแปดสิบบาท
ค่ารถสามร้อยแปดสิบบาท แล้วก็ มันจะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ชอบใส่เสื้อทีมเราเชียร์แล้วสกอร์ไม่ค่อยขึ้นพอใส่ทีมตรงข้ามแล้วเราชนะครับเขารับบริจาคเสื้อชลบุรี ใครสนิทกับเขาก็บอกเขาว่าไม่ต้องไปสนามนะ เชียร์พี่สมพรกระจ่างโคบอกว่าเชียร์โคราชสวาทแคทครับ ยังไงคนโคราชก็ต้องเชียร์สวาทแคทครับ พี่วีรพลกดบวกมา คือวันนี้ก็บวกไปหนึ่งแต้มนั่นเอง ถ้ากดบวกมาสามอันก็จะเป็นสามแต้มโอเคครับโค้ชโจกำลังเดินทางตรงมาจาก
โค้ชโจมาแล้วครับ
ห้องพักนักกีฬา ในสัมภาษณ์ครับ
ฝากคำถามได้นะครับขอบคุณทุก ปุ่มไลค์นะครับแล้วก็
โอ้โค้ชโจก่อนเลยใช่
ทุก ดวงใจครับยังไม่มีใครกดให้เลยครับ <laughs> รบกวนกดให้นิดนึงครับสำหรับเพจโคราชยี่สิบสี่เอชอาร์ครับ
พี่ๆที่รับชมไลฟ์อยู่ฝากคำถามมาได้เลยนะครับ โค้ชโจมาแล้ว
ครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมนครราชสีมามาได้
มาแล้วครับ
ครับคุณธีรศักดิ์โกอ้นครับ
สวัสดีครับ โค้ชโจพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
อืมก็อ่านะครับก็น่าเสียดายนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า อ่าจริงๆแล้วนะครับหลังจากที่บอลเสมอกันนะครับเรามีโอกาสเป็นผู้ชนะแล้วเราก็มีโอกาสเป็นผู้แพ้เหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่าเกมมันเปิดแล้วนะครับแล้วเขาก็เขาก็มีโอกาสในการที่จะจบสกอร์หลายลูกนะครับเราก็มีเหมือนกันนะผมว่ามันก็แฟร์สำหรับทั้งสองทีมนะนะครับที่เราแบ่งกันไปทีมละแต้มนะครับสำหรับผมก็ทุกแต้มมีความหมายนะครับแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าเขาก็เขาก็ fight เพื่อที่จะตำแหน่งของ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในในรอบแชมป์รอบรอบคัดเลือกที่เขาจะได้นะครับแต่วันนี้ก็ต้องชมลูกทีมผมนะครับก็เล่นตามแท็กติกวิธีการนะครับมันอาจจะยากลำบากหน่อยเพราะว่าเกมที่แล้วเราแพ้ บี จี มา ห้าสอง นะครับพอใน week ที่เรากลับมาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องใช้พลังในการที่จะปลุกให้เด็กกลับมาเรื่องของความมั่นใจเรื่องของบรรยากาศในการฝึกซ้อมและผมเชื่อว่านี้มันวันนี้มันเป็น turning point ที่ดีนะครับจุดเปลี่ยนที่ดีในการที่จะกลับมาทำผลงานในสามเกมที่เหลือนะครับให้ได้
ครับตอนนี้ มีอยู่ ยี่สิบเก้า แต้มครับโค้ชโจเหลืออีกสามนัด ต้อง ออกไปเยือนถึงสองแล้วก็ได้เล่นในบ้านหนึ่งมองว่า จะได้สักกี่แต้มครับสำหรับการอยู่รอดในฤดูกาลนี้
ก็คืออ่าจริงๆแล้วนะตอนนี้เราก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องอ่าถ้าเราโฟกัสที่ตัวเราเองนะครับเกมในบ้านกับเทโรยังไงมันก็ต้องเป็นต้องเก็บสามแต้มให้ได้อย่างเดียวนะครับเกมกับชลบุรีกับเกมสุดท้ายกับบุรีรัมย์นะครับผมว่าเราก็พยายามที่จะต้องมีแต้มนะครับเรารู้ว่าสนามชลบุรีนะครับเป็นสนามที่ที่ที่ยากแล้วก็ยิ่งบุรีรัมย์ด้วยนะครับนัดสุดท้ายอะไรเงี้ยนะครับก็ยากฉะนั้นผมโฟกัสที่เรื่องของการไปเยือนชลบุรีที่ต้องมีแต้มนะครับแต่กลับมาเจอกับเทโรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็น choice อื่นไปไม่ได้เราต้องเก็บสามแต้ม นะครับแล้วก็ เพราะว่า มันจะต้องดูผลผู้อื่นด้วยนะครับผมว่าเพราะว่าเพราะว่าลำพูนกับ ขอนแก่นประจวบอะไรเงี้ยนะครับเขาก็เขาก็ไฟเหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันเป็นแต้มที่ต้องใช้คำว่าเป็นแต้มที่แต้มใหญ่นะนะครับเพราะว่า เราเห็นท่าเรือผู้เล่นหลายๆคนเราก็ต้องยอมรับว่าเขามีคุณภาพแล้วก็เวลาที่ตัวเปลี่ยนที่ลงมานะครับเราเราเราก็ต้องยอมรับว่าเขาเขามีคุณภาพกว่าเรานะครับแต่ว่าเราก็ต้องชมเด็กว่าเด็กไม่ได้หลุดแผนนะครับเหมือนนัด บี จี ผมมาคุยกับเด็กผมบอกเด็กว่าโอเคเรานำสองศูนย์แล้วนะครับเราอยากจะได้ลูกที่สามซึ่งมันไม่ได้อยู่ในแผนที่เราได้วางไว้นะครับวันนี้นะครับตอนเรานำหนึ่งศูนย์นะครับก็พยายามที่จะโฟกัสแล้วก็อย่าหลุดแผนนะครับอ่าณณวันนี้นะณตอนนี้ผมว่าหนึ่งแต้มก็สำหรับผมมีค่านะนะครับเราก็ต้องทำงานกันต่อนะครับผมว่าถ้าวันนี้เราไม่ได้แต้มผมว่าเรื่องของกำลังใจด้วยเรื่องของอันดับในตารางเรื่องของอะไรก็แล้วแต่มันอาจมันอาจจะแย่ลงไปอีกนะครับก็ก็ก็พยายามมองเกมหน้านะครับในการที่จะไปเยือนชลบุรีครับ
แล้วกลับมาที่เกมนี้ครับในในช่วงครึ่งหลังเนี่ยดูเหมือนจะรับมากกว่าช่วงครึ่งแรก ตรงนี้เป็นแท็กติกของโค้ชโจไหมครับ
เอ่อมันก็สำหรับผมมันก็เป็นวิธีการที่เรา คือผมอยากให้มองอย่างนี้ว่านะครับบางทีบางครั้งบางทีเรา คนอาจจะบอกว่าทำไมครึ่งหลังลงมารับเยอะไปอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้บอกเด็กว่าได้ให้ลงมารับเพียงแต่ว่าให้ให้ให้บอกว่าโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของแผนวิธีการลงไปนะครับผมว่ามันเป็นมันเป็นฟุตบอลที่โมเมนตัมมันก็ท่าเรือก็ต้องเอาประตูนะครับส่วนเราเราก็เน้นการเรื่องของ compact รับ shape อะไรเงี้ยซึ่งซึ่งพอจะลงไปครึ่งหลังผมว่าผมก็บอกเด็กว่าพยายามบอกว่าโอเคนะตอนนี้เรามีสามแต้มในมือนะครับถ้าเราไม่ได้ก็ไม่เสียนะครับแต่ด้วยคุณภาพท่าเรือเขาก็เขาก็สามารถที่จะทำได้นะครับก็อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับไม่ว่าจะเป็นยิมอย่างเงี้ยนะครับซัวเรสอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเขาเขาเล่นในพื้นที่สุดท้ายได้ดีนะครับสำหรับผมก็ มันเป็นเรื่องของแท็กติกที่เราต้องวางลงลงไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าคุณภาพตัวผู้เล่นเราจะเป็นรองอะไรเงี้ยครับแต่ว่าท้ายสุดแล้วก็ เด็กทำได้ดีนะนะครับทำได้ดีแล้วก็เขาเรียกว่า follow เรื่องของแท็กติกที่ที่ผมได้วางลงไปแล้วถ้าถามว่าลงไปเล่นเกมรับมาเอาครึ่งแรกก็อาจจะเป็นด้วยเกมด้วยนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราต้องรับทั้งครึ่งหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเราจะรับตรงไหนรับตอนไหนนะครับตัดได้แล้วทำอะไรนะครับอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่ผมจะบอกเด็กชัดเจนว่าผมมีเกมแผนที่ชัดเจนวันนี้ก็ทำได้ดีจะเห็นได้ว่าเหมือนที่ผมบอกไปว่าเรามีโอกาสแพ้จริงนะครับแต่เราก็มีโอกาสในการผู้ชนะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ผมก็แฟร์นะครับแฟร์สำหรับทั้งสองทีม
อีกสามเกมที่เหลือครับจะพูดคุยกับนักเตะน้องๆยังไงให้ให้แบบ ต้องการแต้มมากๆสำหรับตัวโค้ชโจ
ผมว่าทุกคนรู้สถานการณ์ดีนะนะครับถ้าใครดูการฝึกซ้อมใครดูความมุ่งมั่นผมผมชื่นชมเลยนะครับโอเคอาจจะเป็นทีมที่ผมไม่ได้เลือกมาตั้งแต่ต้นต้นเองนะครับแต่ว่าณตอนนี้ทำงานกับผมได้ได้สำหรับผมได้ดีมากๆนะครับอ่า follow เรื่องของวิธีการ follow เรื่องของการฝึกซ้อมนะครับน้องน้องทำได้ดีมากนะครับทุกคนทุกคนพยายามทำตามสิ่งที่ผมบอกไปแล้วเขาก็เชื่อแบบนั้นนะครับในสามเกมนี้ผมว่าอาจจะไม่ต้องไปปลุกอะไรกันเยอะหรอกเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วสถานการณ์รู้แล้วผมบอกว่า ทีมนี้นะครับสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า เอฟซีนะครับตกชั้นไม่ได้แล้วผมบอกว่าไม่ได้ต้องทำเพื่อโค้ชโจไม่ต้องทำเพื่อใครนะครับทำเพื่อคนโคราชนะครับทีมนี้จะต้องจะต้องอยู่ให้คนโคราชเชียร์ในทีหนึ่งปีหน้าแน่นอนนะครับ
แล้วก็อยากให้พูดถึงศิโรจน์ ฉัตรทองหน่อย ต้องบอกว่าการเข้ามาของโค้ชโจเนี่ยศิโรจน์ ฉัตรทองต้องบอกว่าฟอร์มมีฟอร์มที่ดีขึ้น อยากให้โค้ชโจช่วยพูดถึง
สำหรับปีโป้ผมว่า ตอนที่ผมเข้ามาแล้วก็เขาก็ยกระดับขึ้นคือเรารู้ว่าจุดแข็งเขาตรงไหนแล้วก็ให้ความมั่นใจเขาแล้วก็บอกเขาว่า เขาควรจะต้องทำอะไรนะครับเวลาเป็นเกมรุกเขาควรจะต้องทำอะไรเวลาเป็นเกมรับแล้วก็ในแดนไหนทำอะไรนะครับแดน รับเราทำอะไรแดนรุกทำเพราะว่าเราเรามีความชัดเจนให้เขานะครับเขาก็สามารถที่จะ โชว์ฟอร์มได้ดีได้แต่ว่าเสียดายนิดนึงคือสองเกมจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเขาฟอร์มดีนะครับชนะเชียงรายแต่ว่าเรามีสองเกมที่เขาโดนแบนกับราชบุรีกับเกมที่เราไปเยือนบีจีซึ่งเขายืมตัวมาเล่นไม่ได้มันเป็นสองเกมทำให้เขาเหมือนแบบ อาจจะ drop ลงไปนิดนึงนะพอกลับมาเกมนี้มันหายไปสองเกมอ่ะนะครับความเชื่อมั่นหรือสภาพร่างกายอะไรก็แต่ว่าผมได้รวมผมว่าเขาเขาโอเคนะครับไม่ใช่สีโรจน์คนเดียวจะเห็นได้ว่าหลายๆคนนะครับก็ก็ยกระดับตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ
ขอบคุณมากโจ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
น้องทักษิณได้ครับ
เอาตอนไหน
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านครับ